รายการพุธเช้าข่าวสพฐประจำสัปดาห์นี้ท่านผู้ชมจะได้พบกับดร.อัมพร พินะสาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในช่วงเลขาธิการกพฐพบเพื่อนครูและในช่วงผู้บริหารสพฐพบเพื่อนครูท่านจะได้พบกับดร.เกศทิพย์สุภวานิชรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกับตอนที่สาม Active Learning กับแหล่งเรียนรู้เข้าสู่ห้องเรียนผ่านสน.และทีมผอ.หนุนเสริม และต่อเนื่องด้วยช่วงแจ้งข้อราชการจากสพฐที่มีวิทยากรมาให้ความรู้และอัปเดตเรื่องราวความเคลื่อนไหวทางการศึกษาในประเด็นสำคัญต่างๆมากมายอาทิเช่นการพัฒนาสมรรถนะการอ่านขั้นสูงสำหรับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นของสถาบันภาษาไทยสำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษา โครงการเด็กดีของสังคมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของสำนักพัฒนานวัตกรรมการจัดการศึกษา โรงเรียนสวยในป่าใหญ่อยู่ในเขตป่าภูเขาห่างไกลสอนเด็กกะเหรี่ยงอ่านออกเขียนได้ของโรงเรียนบ้านกล้วยจังหวัดสุพรรณบุรีสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสาม ท่านสามารถติดตามรับชมรายการพุธเช้าข่าวสพฐประจำวันพุธที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ